สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ได้ของเล่นใหม่มาเพิ่มนะครับ เป็นเสียงกลางแหลมของ MEGATECH นะครับ ที่สั่งไปทีหลังนะครับ ตัวนี้มาถึงแล้วครับ ของสั่งมาจากร้าน Sound and Light นะครับ อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ร้านนี้อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ เรามาแกะกันดูเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมแกะแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวแกะดูข้างในกันนะครับ ถ้าเป็นพวกของแบบนี้นะครับที่ไม่มีสติกเกอร์นะครับ ผมจะอดไม่ได้นะครับที่จะแกะดูข้างในนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่มั่นใจนะครับ มันมีของแท้ของปลอมนะครับ เดี๋ยวผมแกะแป๊บหนึ่งนะครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ วงจรก็คล้ายๆกันกับตัวปรับเสียงเบสนะครับ มีหม้อแปลง2ลูกครับ แยกคนละข้างนะครับ แยกกันอิสระนะครับสองฝั่ง ไฟเหลืองคนละลูกเลยนะครับ บอร์ดน่าจะเป็นสีเขียวครับ เขียวออก เหมือนกระดานนะครับ เหมือนกระดานที่ใช้ชอล์กสมัยก่อนๆครับ ปิดฝาไปลองกันนะครับ วันนี้จะไปลองเสียงกลางแหลมนะครับ เราจะใช้เป็น3ทางก็ใช้ข้างนี้เป็นเสียงกลางก็ได้นะครับ ใช้ประมาณ 250-300 นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นแหลมก็ได้นะครับ แหลมก็ประมาณ 2K ถึง 3.6 นะครับ ก็จะดังเพราะนะครับ ฝั่งหนึ่งกลางฝั่งหนึ่งแหลมก็ได้นะครับ ถ้าจะเล่น3ทางนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับว่าเสียงเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าทำ3ทางนะครับ เอาอีก channel หนึ่งทำเสียงแหลมนี้สบายเลยนะครับ อีก channel นี้ก็ทำเป็นเสียงกลางนะครับ ฝั่งนี้ก็ทำเสียงกลางไปนะประมาณ100นะครับ ผมว่าประมาณ100ละกำลังดีนะครับ เหมือนจะมีฝนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเพลงไหนไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ 500 นี้เหมาะกับเสียงฮอนนะครับ 500 600 นี่เหมาะกับเสียงฮอนมากนะครับ เสียงกลางน่าจะ 300 กำลังดีนะครับ ครับ ถ้าอยากได้เสียงร้องหนาๆก็ประมาณ 200 นะครับ ส่วนตัวผมชอบ 300 นะครับ ผมอาจจะเอาหน้าลายนะครับ น่าจะเอาฮอนใส่ channel นี้นะครับ เพราะว่ามันมีย่าน 500 นะครับ ปรับเป็นเสียงฮอนคมดีมากนะครับ ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ถ้ามีงานนะครับ จะลองใช้งานดูนะครับ ใส่หน้าลายดูนะครับ ว่าฮอนเราจะออกมาคมไหมนะครับ อันนี้ก็ในหมู่บ้านนะครับ ลองแรงไม่ได้นะครับ เปิดเบาๆนะครับ เปิดแรงไม่ได้นะครับ ในหมู่บ้านนะครับ มันอยู่ติดกับบ้านคนอื่นนะครับ ประมาณ 200 ครับ กำลังเพาะนะครับ ครับ
โอ้ยนี่หน่อยโทรมาหาอยู่
แม่นแม่นโทรมาหาอยู่ ประมาณ23 22 23
มันว่า
ครับ
ได้ยินว่าได้ยินแม่เสริมมา ไอ้ไปบนบ้านเลยเดี๋ยวคน
เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดแรงไม่ค่อยได้นะครับในหมู่บ้าน เมื่อกี้มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับ เขาได้ยินเสียงเขาเลยเดินมาสอบถามนะครับ ว่าจะติดต่อไปแห่ไอ้ผ้าป่านะครับ แห่ผ้าป่าไปวัดป่านะครับ เขาก็เลยมาถามบอกวันไว้จองวันไว้นะครับ เป็นวันที่ 23 มีนานะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เปิดเสียงขึ้นมาแล้วก็มีคนมาจ้างนะครับ ดีกว่ามีคนมาด่านะครับ ปกตินะครับ เปิดเสียงก็จะมีคนมาบ่นนะครับ ครั้งนี้เปิดลองเร่งดูมีคนมาจ้างนะครับ ก็ถือว่าดีไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นน้ำเสียงของ MEGATECH นะครับ เสียงกลางแหลมแล้วก็เบสนะครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้ ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าเปิดแรง ก็จะได้ปรับอีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็ต้องฟังด้วยสถานการณ์ต่างๆนะครับ ที่เราต้องเจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่แคบหรือว่าชนบ้านคนนะครับ ชนกำแพงหรือว่าที่กลางแจ้งนะครับ ก็จะปรับไม่เหมือนกันนะครับ แต่อย่างนี้นะครับ มันชนหัวรถนะครับ แต่มันชนน้อยนะครับ มันชนแค่2ดอก ถ้าเราหันเอาทางตู้ลงนะครับ เอาทางไอ้ตีนตู้ลงนะครับ มันก็จะชนทั้งหมด4ดอกนะครับ ผมก็เลยตั้งแบบนี้ เพราะว่ายังทำโครงไม่เสร็จครับ ทำโครงเสร็จก็จะซื้อเป็น6ใบเดี่ยวนะครับ ขึ้นบนหลังคานะครับ อันนี้ก็เลยตั้งแบบนี้เพื่อจะไม่ให้มันชนหัวรถนะครับ ถ้ามันชนมันจะกลับเฟสทันทีนะครับ ตัวนี้ก็มีปุ่มกลับเฟสนะครับ ถ้าเสียงไม่มาข้างหน้าลองกดดูนะครับ ถ้ากดแล้วไม่หายต้องลองกลับสายลำโพงนะครับ เอาไว้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ กับสายลำโพง แต่ส่วนใหญ่เขาก็ทำนะครับ ส่วนใหญ่ก็พวกเวทีพวกอะไรเขาก็ทำเหมือนกันนะครับ กับสายลำโพงสมัยก่อนยังไม่มีคอร์ดิจิตอลนะครับ อย่างพวกเทอร์โบหรือ BV พวกนี้ครับ เป็นตู้ปิด บางค่ายเขาก็จะกลับสายข้างในไว้ให้เรานะครับ บวกที่เราเข้าใจว่าเป็นบวกข้างนอกนี่เป็นสายลบของเขานะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงของเขาก็ใสดีนะครับ พอหักไปหา 2K นะครับแหลมปิด แหลมไม่หนวกหูนะครับแหลมเพราะ ถ้าใครเล่น3ทางก็อีกช anel หนึ่งเป็นเสียงแหลมได้นะครับทำสายวายไป ก็ได้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้ามีงานก็เจอกันนะครับ เดี๋ยวจะลองแรงๆให้ฟังนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีงานนะครับ คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ